โยสวัสดีครับ วันนี้สวัสดีพี่น้อง ท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับเอ่อผมนะครับในอ่าโดนแล้ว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  บิง อืม โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเลือด regen regen เร็ว regen อึบอึบมันใกล้จะตายแล้วครับ ผมเอ่อไปกดผิดลืมอัดไว้ตอนแรกนะครับ โอ้ย เก็บเก็บ ชัด เมื่อกี้ก็แพ้ไปนะครับ ดูโฆษณาไปครั้งหนึ่งนะ ก็เลย ต้องอนุญาต เดี๋ยวเกม เราเพื่อ เกมอะไรไม่รู้นะลืมนะ เรามาเล่นกันนะครับ เป็นเกมแนวเก็บเวลตีมอน level up เพื่อนเพื่อนคิดว่าเป็นเกมออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับ ให้เดาหนึ่ง สอง สาม นับถึงห้า สี่ ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นเกมออนไลน์นะครับ แต่ มันเหมือนออฟไลน์มากๆเลย สามารถเปลี่ยนอาวุธได้ด้วย เดี๋ยวดูก่อน สัมภาระ สวมใส่ มีปืนด้วย สวมใส่ ปิด นี่เป็น เป็นอาวุธนะครับ อาวุธมีสามแบบ มีปืน มีเอ่อพวกดาบระยะใกล้ แล้วก็มีไม้คทาครับ เออ skill ไม่เหมือนกันด้วยนี่ อันนี้จะพุ่งไป ส่วนนี้จะ warp เออ นี่ครับ skill skill คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนดีกว่า เออ ตังก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งครับ บังเอิญ cast เออเออ บังเอิญ ถ่ายทอดเกมไหม ถ้าจำไม่ผิด เอ้ยเก็บเก็บ ดาบมือสังหาร ได้อาวุธใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนอาวุธก่อนเลย ดาบมือสังหาร สวมใส่ จึ๊บ เฮ้ย อะไรมา เฮ้ย อืม ผ้าคาดหัวลีบาบา อึบ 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 ยิง ยิง โอ้ย ไม่โดน เออ เข้ามาเปิดเองก็ได้ เข็มกัดหนังตอกหมด เข้ามาใกล้ๆแล้วเก็บ เดี๋ยวเดินไปต่อ อุ้ย อาจจะลำบากหน่อยนะ มันน่าจะมีให้ปรับนะ ไม่ชอบเลยอ่ะ แบบนี้ตั้งค่า อ่า เกม ยิงใช้ปืน ยิงแตกหนึ่ง สองแตกสาม อือ อือ เออ แตก เดี๋ยวกิน ฮิวเลือดก่อน แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด เอ่อ ใส่ชุดที่ดีดี สวมใส่ สวมใส่ อาจจะมอง แปลกๆหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เก็บของ เก็บของ แหม ของดีเลยนี่ โครองทูเบอร์ ชื่อแต่ละอย่างนะ ของไม่ดีไม่เอา ยังมีกล่องนึง ต้องห้ามพลาดนะครับ อือ เวทมนต์หรือจะสู้ปืน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เอาลูกตะกัวมาแจก เออ นี่แน่ นี่แน่ เจ้าปีศาจร้าย เอารางวัลมา ได้ของใหม่ด้วย อัตราโจมตีคริติคอลเหรอ เอาอันเก่าดีกว่านะ ยิง ปาบ ยิง ปาบ ยิง เออ ตาย ไม่ต้องเข้าใกล้เลย เปลี่ยนดาบมั่ง เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเบื่อ อือ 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 พุ่ง จึ๊บ เออ หลบออกมาก่อน แล้วก็ยิง ปุ๊บ ปุ๊บ Dungeon Keeper Dungeon Keeper นี่แปลง่ายๆก็คือบอส บอสรู้ถึงการมาของเราแล้ว เออ เอาของมา อือ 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 อ้าย เกลียดบอสน้ำแข็งอ่ะ มันแข็ง มันโจมตีไม่ได้ หลบออกมา ไม้กระทะ อือ ปืน ลูกโม่ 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 ตาย ที่มันตายได้ก็ผมใส่ถุงมือนะครับ มันเพิ่มโอกาสคริติคอล มันก็เลยซีมองทิ้ง เวลาเปิดแล้ว เก็บของก่อน แล้วดูเลเวลอันไหนดีกว่ากัน สวมใส่ เอา unit อาวุธ เอาเหมือนเดิมนี่แหละ แล้วก็เข้าไป โอเค ดีบอร์เดอร์ แต่ก่อนนะผมก็ cast เกมเล่น cast เล่นๆอยู่นะครับ YouTube ก็ตั้งกฎใหม่แล้ว เสียดายจัง Dungeon Clear อะไรเนี่ย อ๋อทำไมมันต้องเลเวลต่อไปเรื่อยๆ เจมดอีกสักอันหนึ่งเดี๋ยวจะไปเล่นตอนที่เพื่อนเพื่อนเล่นรอบนอก ถ้าเพื่อนๆว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยครับ นานจังเลย โทรศัพท์ไม่ดี โอเค ตีไปทีหนึ่ง ป้าบ ป้าบ เก็บของ เป็นได้เป็นของอะไรมา ดาบรอส ได้ดาบใหม่มานะครับสวมใส่ เออ ยืบระเบิด เออเออ เฮ้ย จะตาย จะตาย ถอยลงออกมา อืม อืม เล่นอยู่กลางวงอย่างนั้น จะตายเอาได้ ไม้กายสิทธิ์แสงอาทิตย์ เอาแบบเดิมดีดีกว่า
รายการนี้จะออกวันที่ยี่สิบนะ
หมวกเหล็กแห่งความกล้าหาญ เอาหมวกนี้แล้วกัน หมวกไหนดีกว่ามันก็จะมี status บอกนะครับ เออ เก็บของเก็บของ มีหีบนะครับ เราจะพลาดสักขีไม่ได้นะครับลองงบ เอ้ย มาจากไหนหมูป่าเนี่ย เดี๋ยวลองดาบมั่งอืออืออือวับ เอ้ย เอาของก่อน เออ อือตาย ดาบสังหาร level up เอาของ ของ ของไม่ดี อินเทอรี่เต็มแล้ว ร้านค้า เดี๋ยวขายก่อนนะครับ ขายของอะไรไม่ใช้ก็ขายไป ขาย โอเค เดี๋ยวก็ขอจบไปแค่ตอนนี้ก่อนนะครับ มีคนมาเรียกแล้ว เออ เดี๋ยวจบไปแค่ตอนนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ บ๊ายบาย
นี่น้อง